เต้นยาวๆไปเลยค่ะ ช่วงสุดท้ายของน้องแล้วคือแบบ สนุกมาก สนุกจริงๆ น่ารักมาก ทั้งสองคนเลยทั้งน้องนุกน้องปายดูพี่ๆอยู่ข้างล่างเต้นกับน้อง สนุกจริงๆทุกคนคอนเดี่ยวอ่ะใครอยากเต้นใครชอบเต้นต้องคอนเดี่ยว ถ้าใครชอบพูดชอบคุยต้องคอนคู่ค่ะ แบบสไตล์บุ๋มอะคอนคู่ไง แต่ก็คอนเดี่ยวก็สนุกแหละ ถ้าหน้างานอ่ะอาจจะชอบคอนเดี่ยวก็ได้ แต่อย่างว่าแหละ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีนุกมีปายชอบหมดค่ะ สำหรับคนรักคู่หรือรักเดี่ยวเนาะถ้ามีนุกมีปายชอบหมดค่ะ ไม่ว่าจะเดี่ยวหรือคู่ แต่พรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีคอนคู่นะคะ งานของเฮียสุทินทุกคนมีน้องโจแล้วก็น้อง ออฟเตด แล้วก็วันที่18อีกก็คู่เหมือนกันมีออฟเตดกับโจด้วยมันเป็นงานฟรีวันที่18นะทุกคนไปดูได้ที่ stream live ของ พี่เจี๊ยบร้อยล้านพี่เจี๊ยบร้อยล้านไลฟ์ให้พวกเราดู คือไม่ใช่ไลฟ์ให้พวกเราดูก็ให้พวกเราดูแหละเนาะพูดอะไรบุ๋ม คือทางงานเขาจ้างพี่เจี๊ยบไลฟ์งานฟรีค่ะ ไปดูกันเลย
ฝั่งนี้หัวสะบัดตกกันอาบน้ำกันให้กันทุกทีเพิ่งมาสิข้ามคลองรักกันรักกันจึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลโพ้นก็ไปฟันพี่จะไปหน้าไปมองก็จะได้ทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ คนที่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองพี่ว่าปากไกลเรื่องมันปากราพี่ไว้เข้ามาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้สุขใจด้วยความรักดีอันน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม่เราไม่ตาไว้น้ำมันห้าพี่สักทีเพื่อมาสิข้ามคลองรักกันรักกันเอ้า
เขาบอกว่าพวกเราห่างแต่กายแต่ว่าใจยังอยู่ ช่วยกันใช้กับพวกเราด้วยกันนะครับผม เขาบอกว่าเวลามีความสุขมันอาจจะเร็วนิดนึง ขอให้ทุกคนเก็บเกี่ยวเอาความสุขไปกับพวกเรานานๆด้วยกันนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ หน้าเวทีสตรีมไลฟ์ ทุกๆคนที่เอ็นดูพวกเราริสแบนด์ครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้มารับใช้ทุกๆคนใหม่ครับขอบคุณจากใจขอคารวะหัวใจทุกๆท่านครับที่ผลักดันพวกเรามาโดยตลอดและรักพวกเราครับผมเอาช่วงสุดท้ายยกมือขึ้นมาเสริมไปด้วยกันเร็วฮึบ ฮึบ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 
ลมพัดไปสีชะมูหลังนี้โยกมาโยกไป
ลมพัดไปสีชะโอละเฮละโยกมาโยกไปนานนานที่แบนมาทีเด้
นานๆที่แบนมาที
ขอคนหน้าตาดีลุกขึ้นให้ไว
ลมพัดไปสีชะมูหลังนี้โยกมาโยกไป
ชับชับ
ลมพัดไปสีชะมูหลังนี้โยกมาโยกไปนานๆพวกเรามาทีเด้
นานๆพวกเรามาที ขอดีๆเถอะลุกขึ้นหน่อยแล้ว
ลมพัดไปสีชะมูหลังนี้โยกมาโยกไปลมพัดไปสีชะมูหลังนี้โยกมาโยกไปนานๆพวกเรามาทีเด้อนานๆพวกเรามาที เจอกันพรุ่งนี้งานคู่เป็นเพลงระยองครับผม สีกลับมาเด้อสีกลับมาเด้อบัวเด้อบัวเด้อ
Let's go! โอ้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  โอ้เจ้าดอกสะแบงกูถึงไฟแรงกูร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาของป่าของฝนคนที่อยู่เมืองไกลที่ถึงบ้านบ่ที่จะไปโดนโอ้ฮะโอ้ละดอก กินยังต่อตีต้องยังต่อตีต้องยังต่อตีต้องเอายังห่าวยังดองเขายังตุ่มหอมยังเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบากกันไรโอ้ฮะโอ้ละดอก ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสานช่วยกันมา บุญมันไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกสุดบังไปง้อยบนมันตกอ่อนบอนฟ้าง้อยบนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแห้งเป็นด้วยตกคุยคุยให้บักรวยเป็นวีโอ้ฮะโอ้ บุญมันไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกดูเมืองหลวงจะมันทุกมันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกต้องโศกกลับคืนมาพบกันสักครั้งกลับคืนมาลงเล่นตกสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ จะจังบ่สาวสำน้อยสงการอ้ายละคอยเจ้าบ่เตาคิดหอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดเด้อปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแต่บังไปด้วยกันไปก่อนอายยังทำฮอนนำไปเลยอายยังทำฮอนคิดหอดเจ้าคิดถึง เจ้า โซโล่โซโล่
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เขายังคุ้นที่เขายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายมาแผ่นดินอีสาน
เชิบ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 มาขับเอิบบ้าบักนัดผู้ยิ่งนั่นไหลละผู้ใจละลับมาแล้วขวัดกันแล้วบ่ได้ใส่เชิบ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 มาขับเอิบบ้าบักนัดผู้ยิ่งนั่นไหลละผู้ใจละลับมาแล้วขวัดกันแล้วบ่ได้ใส่เชิบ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 มาขับเอิบบ้าบักนัดผู้ยิ่งนั่นไหลละผู้ใจละลับมาแล้วขวัดกันแล้วบ่ได้ใส่เชิบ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 มาขับเอิบบ้าบักนัดผู้ยิ่งนั่นไหลละผู้ใจละลับมาแล้วขวัดกันแล้วบ่ได้ใส่เกิบ เชิบเชิ
ขอเชิญ
แล้วก็วันนี้นะคะไหนใครแต่งตัวชุดนักเรียนมาบ้าง ช่วงท้ายนะคะเดี๋ยวก่อน say bye ไปยืนรอทั้งหมดนะคะที่แต่งชุดนักเรียนมาจะให้ถ่ายทีละ5คนนะคะเดี๋ยวไปรอคิวเลยโอเคไหม ขอเสียงดังๆให้นุ๊กธนดลอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณหน้างานจองเต็ม40โต๊ะค่ะ ขอบคุณสตรีมไลท์นะคะทุกคนคือส่วนสำคัญที่ ทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ในนามผู้จัดนะคะ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ ขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งเลย แล้วก็เสื้อที่น้องๆลิชแบนและนุกธนดลใส่เราจะไปประมูลทำบุญด้วยกันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะในนามผู้จัดสตรีมไลท์ที่มีปัญหาในช่วงแรกนะคะ2เพลงวันนี้ชดเชยให้แล้วนะคะขอบคุณ นุกธนดลและลิชแบนค่ะ สตรีมไลท์มีปัญหาช่วงแรกนะคะหน้าจอทุกคนสำคัญหมดทำให้เกิดงานนี้นะคะ วันนี้ถ้ามีปัญหาก็ กอยคนเดียวนะคะขอรับผิดชอบแล้วกันเนาะ ขอเสียงดังๆให้นุกธนดลและลิชแบนค่ะ มา เปิดไฟได้ไหมคะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะ พร้อมนะคะเปิดไฟได้ไหม โอเค นับ1 2 3แล้วเย่พร้อมกันดังๆนะคะ
หันไฟขาวไปหันไฟขาวไปเนี่ย
1 2 3ขอหัวใจสูงๆหน่อยจ้าหัวใจ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวน้องพักเบรกประมาณ15 นาทีนะคะแล้วก็